เก่า บังลมหน่อย บังลมหน่อย
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสุขกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโมภัสสิ อจยังอจโยโนเมพันเตสังเรยทัสสกัจจาคุภาระเตสุธรรมเตสุสังฆเตสุเตสุรัตนตเยภาสาสกัจจาคุภารวะปายะนิพพานาปัจจโยโหตุ ที่นี่คุณหลวงปู่มหาธาตุและคุณหลวงปู่คำไม่มันจัดติดไม่ครับ
เอาห้าคนก็ได้ครับ
ถ้าเลือกระหว่างจมน้ำกับหวยเอาหวยไปก่อน
ดูไปดูเดี๋ยวได้พาไป
เพราะว่ามัน จริงหรือเปล่าคุณจินตวาเขาบอกว่า มีตากล้องอยู่ มีตากล้องอยู่คนหนึ่ง
เอาหน้าส่องกระจกไว้แล้ว
ลำแรก
ลำแรกลำแรก
จ้ะ
มาจะเห็นแต่มีแต่คนหน้าดำๆมา
หนึ่งสองสามค่ะ
เขาไปขึ้นอีกฝั่งเลยเดี๋ยว
ผม เรียนเชิญท่านตัวแทนจาก ขอไม่ พิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนองหานกุมภาวาปีหลังจากเสร็จพิธีแล้วจะได้กราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้จุด เทียนบูชาที่ที่กระทงข้างล่างนี้ได้เตรียมไว้แล้วประมาณ
ใส่ก่อนนะครับเนาะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยโนเมภันเตสังวรุตะเลเยมายังโสวราจิตากัมมาเตสุสังฆเตตุเตตุเอนาจาปมาสลิมาทานังมาลาคันทังสุขันธวลังสีปัญโยตะเลนโต
ท่องเที่ยว ทะเลบัวแดงบานหนองหานกุมภาวา ประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นบินตรงมาเพื่อทะเลบัวแดง ของพวกเราโดยเฉพาะในปีนี้นะครับพี่น้องเราชาว บันเดียมและก็พี่น้องชาวประจักษ์ศิลปะในปีนี้นะครับ
วางกับฟังเด้ออย่าลอยเด้อ วางกับฟังเด้อ
เมื่อให้เกียรติมอบเงินครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นพิธีมอบเงินช่วยเหลือกัน คุณคุณไม้พิรมพรตอนนี้ทำงานหนัก แต่แม่แม่ทางนี้ก็อยากจะเห็น